กองพุทธศาสนสถานกำหนดจัดประชุมคณะกรรมการพิจารณากลั่นกรองเรื่องการตั้งวัดและการใช้ชื่อวัดครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีวัดที่ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการในบัญชีที่ สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงบัญชีที่ สามสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบแปด วัด โดยเป็นวัดในคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย หนึ่งร้อยสามสิบ วัด และเป็นวัดคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุต สามสิบแปด วัด และที่ประชุมมหาเถรสมาคมได้มีมติที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในคราวประชุมครั้งที่ สิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เห็นชอบตามที่เสนอเรียบร้อยแล้ว
สมเด็จพระสังฆราชทรงมีพระบัญชาให้จัดพิธีประทานประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องพระราชทานวิสุงคามสีมา ในวันจันทร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา ณ วัดพระผู้แสงธรรมจังหวัดสระบุรี และได้มีพระบัญชาถวายสมเด็จพระธีรยานมุนี วัดเทพศิรินทราวาส ปฏิบัติหน้าที่แทนพระองค์ โดยรายละเอียดวัดที่ได้รับประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องพระราชทานวิสุงคามสีมา งวดที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วัด ตามประกาศราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตอนที่ แปดสิบแปด ง วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติโดยกองพุทธศาสนสถานได้ติดตามดำเนินการกรณีวัดพระพุทธบาทศิลาจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งฝ่ายกัมพูชามีความเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าสิ่งก่อสร้างภายในวัดลอกเลียนแบบปราสาทนครวัดของกัมพูชาโดยเมื่อวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้นายอินทพรจันเอี่ยมผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติลงพื้นที่ร่วมกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์และคณะผู้แทนจากกัมพูชาภายหลังจากที่ได้ลงพื้นที่และหารือร่วมกันฝ่ายกัมพูชามีความเข้าใจต่อประเด็นที่เกิดขึ้นทั้งนี้ได้รายงานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายจักรพงษ์แสงมณีทราบผลการดำเนินการและแจ้งไปยังกระทรวงวัฒนธรรมเพื่อดำเนินการต่อไปด้วยแล้ว
โครงการงบเงินอุดหนุนเฉพาะกิจของกองพุทธศาสนสถานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจุบัน กองพุทธศาสนสถาน ได้โอนจัดสรรเงินงบประมาณไปตั้งเบิกที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเรียบร้อยแล้วทุกรายการยกเว้นกรุงเทพมหานคร ที่กองพุทธศาสนสถานเป็นผู้รับผิดชอบดูแลการติดตามเบิกจ่าย โดยจากการตรวจสอบข้อมูลณวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการเบิกจ่ายรายการอุดหนุนบูรณปฏิสังขรณ์วัดทั่วไปแล้ว สามสิบห้า วัดจำนวนเงิน ยี่สิบสามล้านห้าแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท คิดเป็นร้อยละ สี่จุดสี่แปด และรายการอุดหนุนการก่อสร้างปรับปรุงเตาเผาศพปลอดมลพิษ เบิกจ่ายแล้ว สาม วัด จำนวนเงิน สองล้านสี่แสน บาท คิดเป็นร้อยละ หกจุดสองศูนย์
โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขด้วยกิจกรรม ห้าส ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อุดหนุนสมทบการจัดกิจกรรมของวัด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างสัมพันธภาพที่ดีให้เกิดขึ้นระหว่างพระภิกษุ ชุมชน องค์กรทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนให้เกิดความเข้มแข็ง กำหนดการจัดกิจกรรมไว้ สาม กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง จัดกิจกรรมพัฒนาวัดด้วยแนวทาง ห้าส สอง จัดประชุมโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข สาม ติดตามประเมินผล โดยผลการดำเนินงานปัจจุบันอยู่ในระหว่างการแจ้งสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด ประสานงานกับคณะสงฆ์คัดเลือกวัดต้นแบบเพื่อขอรับเงินอุดหนุน ซึ่งมีแผนการดำเนินงานและจัดสรรงบประมาณโครงการดังกล่าวในต้นไตรมาสที่สี่
โครงการเงินอุดหนุนวัดพัฒนาตัวอย่างประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ โดยกองพุทธศาสนสถาน ได้มีประกาศลงวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศผลการคัดเลือกวัดที่ผ่านเกณฑ์และได้รับการพิจารณาคัดเลือกเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างที่มีผลงานดีเด่น จำนวน ยี่สิบหก วัด วัดพัฒนาตัวอย่างจำนวน สามสิบแปด วัด และวัดอุทยานการศึกษาในวัดจำนวน หกสิบห้า วัด รวมจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า วัดและกำหนดจัดพิธีประธานประกาศเกียรติคุณให้แก่วัดที่ได้รับการคัดเลือกในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกา ณ วัดพระศรีมหาธาตุ เขตบางเขนกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้ผลการดำเนินงานปัจจุบันอยู่ระหว่างดำเนินการจัดสรรเงินอุดหนุน ให้แก่วัดที่ได้รับการคัดเลือก
โครงการส่งเสริมสังคมสันติสุขอยู่เย็นเป็นสุขในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ วิถีพุทธและสังคมพหุวัฒนธรรมต่างถิ่น โดยสำนักงานรองเจ้าคณะภาค สิบแปด เป็นผู้ดำเนินการ ผลการดำเนินงานปัจจุบันอยู่ระหว่างจัดสรรเงินงบประมาณตามโครงการไปตั้งจ่าย ณ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดปัตตานี เพื่อโอนเงินให้วัดตานีนรสโมสร และได้กำหนดจัดโครงการระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พื้นที่จังหวัดปัตตานี เพชรบุรี นครปฐม สุโขทัย แพร่และจังหวัดน่าน โดยมีกำหนดเดินทางมาถึงที่พุทธมณฑล เพื่อรับฟังนโยบายการส่งเสริมพระพุทธศาสนาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รับประทานอาหารกลางวัน ในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา
เมื่อวันที่ หกถึงเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองพุทธศาสนสถาน นำโดยนายมนเทียนคูคำมี ผู้อำนวยการกองและคณะ ลงพื้นที่วัดในกรุงเทพมหานครได้แก่ วัดมะลิ วัดศรีบุญเรือง วัดศรีชมพู วัดคลองเตยใน วัดสังเวชวิทยาราม และวัดราชผาติการาม ซึ่งได้รับการอุดหนุนงบประมาณบูรณปฏิสังขรณ์ เพื่อถวายคำแนะนำเจ้าอาวาสและผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การเบิกจ่ายงบประมาณโครงการเงินอุดหนุนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นไปตามแผนการปฏิบัติงานประจำปีและเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
กองพุทธศาสนสถาน ขอรายงานความก้าวหน้าโครงการเร่งรัดการออกโฉนดที่ดินให้แก่วัด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ที่ดินอันเป็นศาสนสถานมีหนังสือสำคัญแสดงกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ซึ่งตลอดระยะเวลาในปีนี้ได้มีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วจำนวน สาม ครั้ง ประกอบข้อมูลการดำเนินการใน สี่สิบสาม จังหวัด ข้อมูลณวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากเป้าหมายทั้งสิ้น หกร้อยสิบสี่ แปลง ดำเนินการได้แล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แปลง คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์
สมเด็จพระสังฆราช ประธานกรรมการมหาเถรสมาคม ได้ลงพระนามในระเบียบมหาเถรสมาคมว่าด้วยการจัดการที่ดินแทนวัด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งระเบียบดังกล่าวว่าด้วยการจัดการที่ดินแทนวัดเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป มีการทบทวนปรับปรุงให้เหมาะสมสอดคล้องกับมติมหาเถรสมาคม โดยกองพุทธศาสนสถานอยู่ระหว่างดำเนินการส่งเรื่องให้สำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคม เผยแพร่ระเบียบมหาเถรสมาคมฉบับนี้ในแถลงการคณะสงฆ์ และจักได้แจ้งเวียนไปยังเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ตามลำดับพร้อมหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เช่นกรมที่ดิน กรมธนารักษ์ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดทั่วประเทศเป็นต้น